ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เตรียมเฮลั่นสี่ราศี ชีวิตพลิกฟื้น ดวงรวยไม่รู้ตัว เป็นเศรษฐีใหม่ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ ราศีเมษ ดวงการงาน หน้าที่การงานของคุณนั้น มีความโดดเด่นอย่างมาก มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็ก เช่น เด็กผู้ยากไร้ เพื่อเสริมดวงชะตาให้มั่งคั่งร่ำรวย ดวงการเงิน เงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก มีรายได้เข้ามาเยอะ และจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์หนัก ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นรวย ดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักห่างเหินมากยิ่งขึ้น ส่วนคนโสดยังหวังกับเรื่องรักไม่ได้ เพราะเนื้อคู่ยังอยู่อีกไกล อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ ดวงการงานขอให้คุณเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เพราะในช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานอย่างหนัก เพราะมีงานเข้ามามาก คุณจะได้รับเม็ดเงิน หรือมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง ช่วงนี้ขยันแล้วรวย ขอแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทาน เพื่อเสริมดวงชะตาให้มั่งคั่ง และมีกินมีใช้ ซึ่งดวงการเงินก็มีเกณฑ์รับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม และรับทรัพย์จากหลากหลายช่องทาง จะมีเงินสดก้อนโต ชีวิตจะประสบความสำเร็จ มีเงินทองใช้ไม่ขัดสนอีกต่อไป ดวงความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ห่างเหิน มันเติมความหวานให้กัน ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามา อย่าเพิ่งใจร้อน เพราะรักต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์ อันดับสาม ชาวราศีกัน ดวงการงานถือว่าดี โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะตึงๆ หรือมีปัญหา อุปสรรคเหล่านั้นกำลังจะได้รับการคลี่คลาย สิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แต่ต้องใจเย็นๆ เพราะข่าวดีจะปรากฏขึ้นในไม่ช้านี้ ช่วงนี้หน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จเกินคาด ส่วนการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์จากการทำมาค้าขายครั้งนี้ ช่องทางออนไลน์จะสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ความขยันของคุณจะนำพาเงินก้อนโตมาสู่ตัวคุณในไม่ช้า ส่วนความรัก คนมีคู่ คู่รักจืดจาง โดยไม่รู้ตัว ต้องหมั่นเติมหวานให้กันบ้าง คนโสดช่วงนี้ ในใจคิดแต่เรื่องงานและสร้างตัว ทำให้ไม่มีเวลาคิดเรื่องรัก สี่ ชาวราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ดวงการงาน อุปสรรคปัญหาในชีวิต เริ่มลดน้อยลง ความสำเร็จเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ติดอยู่ตรงคุณจะต้องทำด้วยตนเอง คันจะไปไหว้วานคนอื่น คนอื่นก็ไม่เต็มใจ แถมทำด้วยตัวเอง จะประสบความสำเร็จ หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้ดวงมือขึ้น สามารถเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้เลย หากใครลังเลใจ สามารถปรึกษาคนในครอบครัว เขาจะให้คำตอบที่ดีสำหรับคุณ ดวงการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร หรือถ้าหากมีปัญหาอยู่ตอนนี้ คนในครอบครัวก็จะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ ดวงความรักของคุณ คนมีคู่ไม่หวือหวา ส่วนคนโสดจะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ